ตื่นแต่เช้าครับ หุงข้าวกินเองครับ อีแม่ บ่สนไผ หุงข้าวเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ล้างเนื้อหมูครับ เฮ็ดหยังกินครับแม่
ทอด
ทอด กินผู้เดียวเด้อครับเด้อ เราบ่ให้แบ่งไผเด้อ แม่นบ่ <laughs> เฮ็ดหยังนี่ คือใส่ผักนี่ อ่อมบ่
อันนี้ก่อนนอน
โอ้ แล้วเฮ็ดอ่อม
หมอเพิ่งให้มามื้อเช้านี่
มื้อใด
อันนั้นคนละอย่างเดียวกันน่ะ
จ้ะ
นี่อันนี้ก่อนอาหาร อาทิตย์
นึ่งข้าวครับบัดนี้
มันนั่น
ไปไหนล่ะ ไปเอาป้าย ไปเอาป้าย อ่ะ ถือมา
เฮ็ดกับข้าวสู่ลูกกินครับ